จังหวัดราชบุรีจัดกิจกรรมปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ จังหวัดเคลื่อนที่อำเภอบ้านคา โกโม ซิมออนไลน์ by AIS เน็ตที่ออกแบบเองได้ ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ สมัครใหม่หรือย้ายค่ายได้แล้ววันนี้ สแกนที่มุมจอได้เลย นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดราชบุรี หรือจังหวัดเคลื่อนที่ ซึ่งจังหวัดราชบุรีจัดขึ้นหมุนเวียนไปยังอำเภอต่างๆ ทุกเดือน โดยครั้งนี้เป็นอำเภอที่ 2 ในปีงบประมาณ 2568 ในงานมีนางพรศรีตรงสิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี พร้อมรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชน ร่วมโครงการที่โรงเรียนบ้านหนองจอกอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้ขอความร่วมมือประชาชนร่วมรณรงค์ไม่เผาป่าและผลผลิตทางการเกษตร เพื่อลดจุดความร้อนและปัญหาฝุ่น PM 2.5 จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมคณะได้ร่วมกันมอบทุนการศึกษา มอบพันธุ์ปลาแก่ผู้นำชุมชนเพื่อนำไปปล่อยในแหล่งน้ำสาธารณะในพื้นที่ และมอบเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้ที่จำเป็นจากคณะสงฆ์จังหวัดราชบุรี สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีรวม 500 ชุด แก่กลุ่มเปราะบางผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุในพื้นที่ สำหรับโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดราชบุรี กำหนดออกให้บริการประชาชนทุกเดือนตลอดปีงบประมาณ 2568 ซึ่งจะหมุนเวียนไปยังอำเภอทุกแห่งในจังหวัดราชบุรี โดยจะนำส่วนราชการทั้งในระดับจังหวัดและอำเภอมาให้บริการประชาชน เพื่ออำนวยความสะดวกในการรับบริการ และเป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย อีกทั้งมารับทราบปัญหาความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆ ตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ทศวรรษวงศ์ขุนเนนถ่ายภาพและผู้สื่อข่าว ปัญญาประดิษฐ์เปรมวดีอ่าน ระบบ Artificial Intelligence สำนักข่าว Rat'buri47 รายงาน